สวัสดีครับ ผมนายณัฐธัญ ปุญญทา แผนกเทคโนโลยีสารสนเทศครับ
นะครับ ผมนายอภิชัย จันทร์สุภา แผนกเทคโนโลยีสารสนเทศครับ
แผนกเทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นสาขาวิชาที่มุ่งเน้นการศึกษาเกี่ยวกับการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และการสื่อสารในการจัดการข้อมูลและสารสนเทศ โดยครอบคลุมเนื้อหาหลากหลายหลายด้าน เช่น การพัฒนาซอฟต์แวร์ การออกแบบและกราฟิก การทำแอนิเมชัน การพัฒนาแอปพลิเคชันบนอุปกรณ์เคลื่อนที่ นอกจากนี้ยังรวมถึงการศึกษาเกี่ยวกับการบริหารการด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ การวางแผนกลยุทธ์ด้านไอที และการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในธุรกิจและอุตสาหกรรมต่างๆ
โดยมีเป้าหมายเพื่อผลิตบุคลากรที่มีความรู้และทักษะในการพัฒนา และจัดการระบบสารสนเทศ ที่ตอบสนองความต้องการขององค์กรและสังคมในยุคดิจิทัล ว้าว สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ เรียนเกี่ยวกับการสร้างเว็บไซต์
จะสอนเรื่องขั้นตอนการทำเว็บไซต์ สอนการสร้างเมนูเว็บไซต์ การเพิ่มข้อมูลและรูปภาพ เป็นต้น นี่ก็จะเป็นตัวอย่างชิ้นงานในการสร้างเว็บไซต์นะครับ
การสร้างแอนิเมชัน
จะสอนพื้นฐานเกี่ยวกับการทำแอนิเมชัน และให้ออกแบบคาแรคเตอร์ของตัวเอง และนอกจากนี้จะสอนเกี่ยวกับการทำ motion การขยับของตัวละคร
การสร้างเกม
จะมีการเรียนการสอนเกี่ยวกับพื้นฐานการสร้างเกม และประเภทและชนิดของเกม รวมถึงวิธีการสร้างเกม และการออกแบบเกม นี่คือตัวอย่างการสร้างเกมด้วย Scratch ครับ
และการตัดต่อ
จะมีการสอนพื้นฐานเกี่ยวกับการตัดต่อ และการใช้โปรแกรมต่างๆในการตัด โดยจะมุ่งเน้นให้นักเรียนนั้นได้ทำชิ้นงานออกมาครับ
จบมาทำอะไรได้บ้าง
สำหรับคนที่เรียนจบแผนกเทคโนโลยีสารสนเทศ สามารถทำงานได้หลากหลายอาชีพ เช่น วิศวกรซอฟต์แวร์ นักพัฒนาเว็บไซต์ วิศวกรเครือข่าย เจ้าของกิจกรรมด้านเทคโนโลยี กราฟิกดีไซเนอร์ สำหรับท่านใดที่มีความสนใจที่จะสมัครเรียน สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่แฟนเพจ สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ วิทยาลัยเทคนิคหนองคายครับ สามารถเข้าไปดูเว็บไซต์ได้ที่ www.nktc.ac.th ได้นะครับ
เทคโนโลยีสารสนเทศ What the fuck เทคโนโลยีสารสนเทศ คือ มิสเตอร์บี จริง